เนี่ยประตูจะบริจาคถุงมือ
วันนี้เราจะมาสอน
สตาร์ทกูก็จะบริจาค
ก่อนอื่นเราต้องเข้าครับ
เข้า map กันนะครับ map Minecraft ครับ
มึงไปดูขอเอาคุ้มคอไปหยิบมาดิคุ้มคอไอ้เจ๊มันไม่เอาแล้ว
Map ไอ้นี่นะครับ
อยู่ไหนวะ
M บ้านหมู่บ้าน MPC ครับ
แต่มึงต้องผ่านบ้านสีส้มไปข้างในบ้านสีส้มอะประตูซ้าย
มันก็เข้าเกมครับ เกมครับเกม
เกม ถ้าอยากเข้าก็เขียน
นั่นแหละ
เข้าเกมนะครับ
คำว่า
โอ้
เกม
สตาร์ไนกี้ อุซอ
โอเคครับเกิดมาคือผมเล่นมาแล้วครับ
สีส้ม ถุงมือ
ก่อนอื่น
แล้วก็กด
เยอะแยะในนั้นอ่ะ
เริ่มไปเลยครับ
เราก็ต้องแหลกมากเลยครับเนื่องจากขัด
เข้าได้
นี่
เราขอใส่
ของฟุตบอลกูอยู่ในตู้ส้มหมด
กางเกงในก่อนครับ
อันนี้ map คุณแทนนะครับ ที่เขากำลังถ่ายคลิปครับ เดี๋ยวค่อยไปดูใน YouTube ใหม่ครับ
เนี่ยมึงก็ใส่แบบมันน่ะ
อันนี้ผมจะมาสอนลง map ลงเซิร์ฟนะครับ
โอ้มึงก็ใส่ชุดแบบมันมึงเท่ไอ้เหี้ย
เลย มาครับ
แล้วคุณก็กดอันนี้ครับ
วันนี้พบกับคุณแทน Channel ครับ
แล้วก็กด OLD ครับ
มึงไปขอเองได้ปะ
ลืมแนะนำตัวครับ
แล้วกดอันนี้ครับ
อันนี้ใครซื้อให้มึงเนี่ยเชฟ โคตรบังให้ กูไม่ได้
คุณก็ใส่
ก่อนอื่นเราต้อง
999 9 3 ตัวครับแล้วกดนี่ครับ
นี่กูจะไปเล่นที่ไหน
ก่อนอื่นเราต้องช่างเลยครับ
แล้วกดเริ่มครับ
ไม่รู้
กูใส่เล่นฟุตซอลเอ้ยอันนั้นแม่งเลย
ครับถ้าคุณอยากเสกของคุณก็
ที่โรงเรียนอะเป็นประตูแม่งเลยสัตว์
ออก ตรงนี้นะครับ
ฟุตซอล
เอ้ย
ออกตรงนี้นะครับ
นะกูใส่สีเขียว
เดี๋ยวจะก่อน
รอสักครู่นะครับ
มึงก็ลงรายชื่อดิที่กูบอก
มันนานหน่อยครับ เดี๋ยวคุณก็ได้แมป
ลงตรงไหนวะ
หมู่บ้าน NPC ในป่า
ถ้ามึงใส่นะ
ก่อนอื่นเราต้องเข้ามาตรงนี้ครับ
มึงอย่าใส่อย่างนี้
ไม่ต้องเสียเวลาหาบ้านสร้างบ้านใหม่ครับ
โหลดได้เลยโหลดตรงเขียนว่า
มึงอะเอาผ้าล็อกอะพันตรงเนี้ยหนึ่งอัน
อันนี้มีบ้านง่ายๆให้คุณนะครับ
นี่ครับเราเข้าตรงนี้ครับ
หนึ่งอันและนิ้วโป้งก็พันด้วย
คุณแค่มีบ้านดีๆ อยู่ก็ได้ครับ
เนี่ยเหลือนิ้วเนี้ยไว้สองนิ้วว่าตรงข้างเนี้ยมึงก็พันสอง
นี่ครับแล้วเราก็กดตรงนี้ครับ
มาแล้วครับนี่ครับ
นิ้วอย่างเงี้ย ตรงนี้มึงก็เหลือไว้
แล้วแบบตรงนี้ครับ
ผมมันแหลกครับ
แล้วมึงก็พันข้อ
เราหาของครับ
ถ่ายคลิปครับ
แล้วมึงก็พันไหล่
ผมจะเอา
ถ่ายคลิปมันแหลกครับ
ถุงมือมันจะได้หนึ่งแล้วมึงก็พัน
ไม้ ครับ
โอเค
ตรงนี้
เอาไม้
ครับได้
ถุงมือ
ขาวครับ
แล้วครับ
ทีละนิ้วเวียนอย่างเงี้ยไว้ตรงนี้เหมือนมือ
ไม้ขาวครับ
เดี๋ยวผมจะบอก
มันจะไม่ได้
ถ้าคุณจำไม่ได้นะครับ ผมจะทิ้งชื่อไว้ให้นะ
ไม้ขาวครับแล้วเราก็
กู
ครับ
ดีใจขาย
เข้ามาครับเลยครับ
ชื่อแมปครับ
เอ้ย
เนี่ยเดี๋ยวกูโตไปสักประมาณอายุม.3 นะกูก็บริจาคแล้ว
ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ